สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับน้ำกว๊านอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้ำกว๊านมีสูตรบำรุงผิวหน้าที่ทำให้หน้าฉ่ำวาวหน้า glow up ขึ้นหน้าไม่หมองคล้ำนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมน้ำกว๊านทำแต่สูตรบำรุงผิวหน้าสูตรดูแลผิวหน้านะคะ เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ของวัยรุ่นเนี่ยนะคะ เราก็จะมีแต่การเป็นสิวหน้าหมองคล้ำหรือว่าหน้ามันอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะน้ำกว๊านก็เลยอยากมีสูตรบำรุงผิวหน้ามาช่วยแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็ลองใช้กันดูนะคะ ซึ่งพระเอกของเราวันนี้ก็หนีไม่พ้นนี่เลย ตัวนี้นะคะคือว่านหางจระเข้ค่ะ น้ำกว๊านต้องบอกก่อนนะคะว่าว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะ ที่บ้านใครนะคะที่ปลูกเป็นกอกอปลูกเป็นต้นๆนะคะ ก็สามารถใช้แบบนั้นได้ค่ะ ข้อดีนะคะก็คือ 1 เขาออร์แกนิกนะคะ 100% ไม่ผ่านสารเคมีต่างๆนะคะ แล้วก็ 2 ก็คือไม่สิ้นเปลืองงบประมาณใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่หาไม่ได้หรือว่าไม่ได้ปลูกไว้นะคะ ก็ใช้แบบครีมกระปุกแบบน้ำกว๊านได้เลยนะคะ สามารถใช้ทดแทนกันได้ค่ะ ซึ่งขั้นตอนของการใช้ว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่แค่ 3 อย่างเองค่ะทุกคน ขั้นตอนที่1นะคะนั่นก็คือการเตรียมผิวหน้าค่ะ ขั้นตอนที่2นั่นก็คือการสครับผิวหน้าเนาะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะนั่นก็คือการดูแลบำรุงผิวหน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและขั้นตอนของการใช้ตัวนี้กันเลย ชิง ขั้นตอนแรกนี้นะคะ นั่นก็คือขั้นตอนของการเตรียมผิวหรือว่าการทำความสะอาดผิวนั่นเองค่ะ เราก็จะมาผสมส่วนผสมนะคะ นั่นก็คือการใช้ครีมกระปุกว่านหางจระเข้นี้นะคะน้ำกว๊านใช้ครีมเนี้ยค่ะ 100% เลยนะคะ โดยตักไปทั้งหมด 2 ช้อนชาค่ะทุกคน แล้วก็ใช้นมจืดนะคะ ตักไปทั้งหมด 2 ช้อนชาเช่นเดียวกันค่ะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ว่านหางจระเข้นี่นะคะ เขาก็จะช่วยในการรักษาความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหน้า ไม่ทำให้เกิดปัญหาผิวแห้งกร้านนะคะทุกคน แล้วก็ยังช่วยรักษารอยไหม้จากแสงแดดค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดอาการบวมจากการอักเสบของผิวหน้าของเราด้วยค่ะ ส่วนนมนี่นะคะทุกคน นมจืดเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีกรดแลคติกที่อยู่ข้างในตัวนมนะคะทุกคน กรดแลคติกตัวนี้ค่ะ เขาก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วในหน้าของเราค่ะ ช่วยให้ผิวหน้าเนียนนุ่ม แล้วก็ยังช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหน้าด้วยนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเมื่อเราผสมเสร็จนะคะ เนื้อของส่วนผสมที่เราผสมก็จะเป็นเนื้อครีมข้นๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใช้เนื้อครีมที่เราผสมมานี่นะคะ ใช้สำลีชุบลงไปค่ะ แล้วก็นำมาเช็ดทำความสะอาดทั่วใบหน้าเลยนะคะทุกคน เมื่อเราเช็ดทั่วใบหน้าแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็เราก็จะไปทำขั้นตอนที่ 2 กันต่อค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะทุกคน ขั้นตอนที่ 2 นี้นะคะ นั่นก็คือขั้นตอนของการสครับผิวนั่นเองค่ะทุกคน เราก็จะนำส่วนผสมที่ได้จากขั้นตอนที่ 1 นะคะ จากที่เราเหลือมานะคะ เราก็จะมาผสมกับแป้งเด็กค่ะทุกคนแป้งนี้นะคะ เราจะเลือกใช้แป้งเด็ก แป้งข้าวเจ้า หรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ แป้งนี้นะคะมีคุณสมบัติที่ช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วทำให้ผิวนุ่มแล้วก็ยังช่วยลดความมันของใบหน้าด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน เมื่อผสมเสร็จแล้วนะคะ เนื้อแป้งก็จะออกมาเป็นเนื้อครีมที่ข้นๆนะคะทุกคนออกจะหยาบๆนิดนึงค่ะ เนื่องจากเม็ดแป้งเนาะ แล้วก็นำมาทาบนผิวหน้าเลยนะคะ เราจะใช้การสครับวนๆนะคะ เป็นวงกลมนะคะ เพื่อให้เนื้อครีมของเราที่เราผสมมานี่นะคะ สามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ง่าย และเป็นการง่ายต่อการสครับด้วยค่ะทุกคน เซลล์ผิวที่ตายบนหน้าเราเนี่ยค่ะ เขาก็จะได้หลุดออกมาเป็นขุยๆด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนการสครับนี้นะคะหมั่นทำอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ สครับวนไปประมาณ 2-3 นาทีนะคะทุกคน เมื่อเราสครับผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปล้างหน้าทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน หลังจากที่เราไปล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าเนี่ยนุ่มขึ้นมากๆเลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะมาตบท้ายด้วยการใช้ครีมว่านหางจระเข้เนี่ยนะคะบำรุงไปตามใบหน้าแต้ม 5 จุดสำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือหน้าผากแก้ม2ฝั่งนะคะ แล้วก็จมูกแล้วก็ส่วนคางค่ะ เป็น 5 จุดพอดีเลย จากนั้นเราก็ใช้2มือเนี่ยนะคะ ทาไปทั่วใบหน้าเลยค่ะทุกคน การทานี่นะคะ ก็มีการทา2แบบค่ะทุกคน ทาอย่างแรกนะคะ นั่นก็คือการทายกกระชับเลยตามชื่อนะคะ มันก็จะช่วยกระชับใบหน้าของเราให้เต่งตึงขึ้นนะคะ ส่วนอย่างที่2นั้นก็คือการทาวนค่ะทุกคน การทาวนนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เนื้อครีมค่ะ ซึมซาบเข้าสู่ผิวของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายค่ะ สำหรับขั้นตอนที่1และขั้นตอนที่3นี้นะคะ สามารถทำได้หลายๆครั้งต่อสัปดาห์เลยค่ะ เพราะว่ามันดีต่อผิวหน้าเรามากๆเลยนะคะทุกคน สำหรับขั้นตอนที่3นี้นะคะ ทุกคนสามารถมาร์กไว้ตอนกลางคืนหรือว่าทาเป็น night cream ก็ได้ค่ะ ตื่นมาหน้าก็จะมีออร่าแล้วก็ยังไม่หมองคล้ำด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหม วิธีการดูแลบำรุงผิวหน้านี่นะคะ ก็เหมาะสำหรับวัยรุ่นแบบเรามากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดูได้นะคะ วันนี้นะคะน้องกวางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้ำกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย